สวัสดีครับ ก็มานี่มาถึงบทที่ 3 แล้วครับผม วันนี้จะว่าด้วยเรื่อง เนื้อเยื่อ หรือผังผืด ที่มีลักษณะต่างๆ แล้วก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็ เป็น เรื่องราวที่เราพูดคุยกัน บ่อยมาก ในกลุ่มของผู้บำบัดด้วยการนวดนะครับ จะมีคำว่า ผังผืดบ้าง มีเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อนี่ใช้น้อย แต่ว่ามันก็เป็นกลุ่มผังผืด ซึ่ง จะประกอบให้เป็นอาการต่างๆ นี่ก็ต้องมาพิจารณากัน แต่นี่มีรายละเอียด เพิ่มขึ้นว่าชนิดของผังผืดเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะต่างกันนะครับผม ผังผืดคำศัพท์ก็คือ ว่า tissue T I S S U E นะครับ tissue นะครับ tissue ตัวนี้ก็ไม่ได้หมายถึงกระดาษทิชชู่ นะครับ ก็คล้ายๆกัน ถ้าพูดถึงความเป็นใยเป็นเยื่อเป็นตะข่ายที่อยู่ภายในร่างกาย เนื้อเยื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายเรา ระหว่างอวัยวะต่างๆ ซึ่ง จะ มีการแบ่งออกเป็น 4 ลักษณะด้วยกันนะครับผม หนึ่งก็คือ Epithelial tissue Epithelial tissue Connective tissue Connective tissue แล้วก็ Mascular tissue Muscular tissue and นี่แหละนะครับผม Nervous tissue Nervous tissue ในบทที่3นี่จะกล่าวถึงเนื้อเยื่อ 4 อย่างด้วยกัน 4 ประเภทนะครับผม ซึ่งเราจะ มีรายละเอียด ที่เราต้องทำความเข้าใจ แต่ละทิชชู่แต่ละเนื้อเยื่อก็จะมีหน้าที่ที่ต่างกัน แล้วก็มีตำแหน่งที่ต่างกันไปด้วยนะครับก็ค่อยๆติดตามไปนะครับ เพื่อป้องกันความสับสนแล้วก็เราได้เรียนดีขึ้น เราควรที่จะได้บันทึกจดคำศัพท์ออกมาก่อนนะครับผม จำลักษณะของ จำชื่อ ว่ามี 4 อย่างด้วยกันนะครับผม ส่วนลักษณะภายใน เราก็ค่อยๆเรียนไปจาก ตำราและก็ภาพอื่นๆนะครับผม ถ้าต้องการขยายความก็ค่อยๆเรียนไปทีละชนิดชนิดกันนะครับผมอันแรกเลยครับผมก็คือ Epithelial tissue หรือ epithelium ต่างกันนะครับ ออกเสียงต่างกันแต่ก็คืออันเดียวกันนะครับ Epithelial tissue หรือ epithelium มาจากคำว่า มาจากคำว่า ectoderm ectoderm นะครับผมเป็นคำศัพท์ แล้วก็มา endoderm นะครับ endoderm เป็นเนื้อเยื่อที่สำคัญในการปกคลุม หรือและ คาดตามผิว ภายในและภายนอกร่างกาย คล้ายๆกับเป็นทิชชู่เป็นเนื้อเยื่อที่คลุม อวัยวะภายใน นะครับ ประกอบขึ้นด้วย epithelial cell epithelial cell นะครับ อันนี้เติมเอาทิชชู่ออกมาเป็นเซลล์ epithelial cell ซึ่งเรียกกันอยู่เป็นจำนวนมาก เป็นที่รู้กันซึ่งเรียงกันอยู่เป็นจำนวนมากอันนี้ก็เป็นลักษณะของการเรียงนะครับผม เป็นเซลล์ที่เรียงกัน และมีสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวอยู่ระหว่าง เซลล์ อยู่เป็นจำนวน น้อย มาเรียงกันจำนวนน้อยนะครับ อันนี้เซลล์นะครับ เราเรียก intercellular substance เป็นสิ่งที่คอยยึดระหว่างเซลล์นะ อยู่เป็นจำนวนน้อยนะครับ intercellular substance นี้ ทำหน้าที่เป็นวัตถุ เชื่อมให้เซลล์ติดยึดกัน นะไม่ให้เซลล์นี้มันหลุด ยึดเซลล์ไว้นะครับ ทิชชู่ชนิดนี้ ก็เป็นเนื้อเยื่อชนิดนี้นะมีเซลล์ รูปร่างต่างๆกันนะครับคือถ้าเซลล์เป็นอย่างนี้มันก็จะมีตัวเซลล์เนี่ยตัวพังผืดเนี่ยหุ้มไว้ อาจจะมีรูปแบบที่เป็นรูปแบบแผ่นกระเบื้อง เป็นรูปแบบลูกบาศก์หรือเป็นแท่งเสา การ เรียงตัวอาจเป็น ชั้นหรือหลายชั้นก็ได้อันนี้คือง่ายๆนะครับผมเป็นลักษณะของ epithelial tissue นะครับผม ตำแหน่งที่พบในร่างกายเราก็จะพบในที่ นะครับ หนังกำพร้า epidermis หรือหนังกำพร้านะครับ ทำเป็นเยื่อ <coughs> คาดภายในช่อง ต่างๆของร่างกาย ในทรวงอกในช่องท้องนะครับ เรียกว่าช่องว่างต่างๆนี่มันก็จะมีเนื้อเยื่ออยู่ ทางเดินอาหารหัวใจหลอดเลือด หลอดน้ำเหลือง อวัยวะสืบพันธุ์ทางเดิน ของ ท่อปัสสาวะนะเนี่ย urinary tract นะครับเป็น เนื้อ ระหว่างต่อมต่างๆนะครับผมในหน้าที่ของมันนะครับหน้าที่ของ epithelium tissue เนี่ยก็คือ Epithelium นะ Epithelium นะครับผมซึ่งเป็นเนื้อเยื่อ <coughs> อ่อนบุผิว นะครับ น่าจะเห็นบางๆพอหลับตานึกได้นะครับผม ช่องต่างๆของร่างกายนะครับ mucus แล้วก็เป็น serous membrane ก็เป็นเนื้อเยื่อนั่นแหละ membrane นี่ก็เป็น เนื้อเยื่อบางๆเลยครับผมทำหน้าที่ ในการดูดซึมนะครับเยื่อบุในลำไส้ต่างๆเหล่านี้ก็เป็น membrane สองหน้าที่ของมันก็คือเป็น เยื่อที่มีคุณสมบัติสำหรับ รับความรู้สึก เป็นคล้ายตะข่ายบางๆแล้วก็รับความรู้สึกได้นะครับภายในรูจมูกบ้างนะครับ เห็นไหมเราเวลาแคะนะครับ แคะจมูกก็จะเจอพวกนี้เป็นรับ ที่ผิวหนัง เวลาเราเจ็บ3ก็สำหรับป้องกัน โดย คุมอยู่ภายนอก คุมบางๆไว้นะ เป็นเยื่อบุเยื่อบางๆที่มีลักษณะพิเศษสำหรับสิ่งต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น secretion epithelium ที่ทำหน้าที่ ต่อมต่างๆไว้นะครับผม ทำหน้าที่ นี้เรียกว่า granular epithelium นะครับ granular เช่นต่อมน้ำลายนะต่อมเหงื่อ ต่อมน้ำตาที่ทำหน้าที่ และการทำหน้าที่ขับถ่าย เช่น ที่ไตที่ตับ เป็นสิ่งที่ปกคลุมขาวๆนะครับถ้าเราเคยดู ในสัตว์ต่างๆนะ Epithelial Tissue นี้อาจจำแนกออกเป็น2ชิ้นก็ยังแบ่งย่อยได้อีกนะ ตามลักษณะของเซลล์นะเรียงตามเซลล์ซึ่งประกอบขึ้น ประกอบกันขึ้นแต่ถ้า แบ่ง ตามรูปของเซลล์จะมี3ลักษณะด้วยกัน3ชนิดด้วยกันครับนะครับ squamous ทำ เป็นรูปเหมือนกระเบื้องนะครับ ของเนื้อเยื่อตัวนี้นะ Cuboidal เป็นรูป ลูกบาศก์นะครับทรงมีความสูงและมีความกว้างเท่ากันลูกบาศก์ขนาดที่เท่ากันนะ columnar รูปร่างเป็นแท่งสี่เหลี่ยม มีรูปมากกว่า ความกว้างนะครับ เนื้อเยื่อพวกนี้นะครับเราสามารถจะมองดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะมองเห็นได้นะครับมองด้วยตาเปล่าอาจจะ ยากแหละ ถ้าแบ่งตามการเรียงตัวตามเซลล์จะมี2ชนิดด้วยกัน Simple จัดเรียงเป็นแบบชั้นเดียว นะ อะไรนี่ stratify นะครับจัดเรียงกันหลายชั้น เป็นชั้นๆนะครับผมการแบ่งชนิดของ epithelial tissue ถ้าพิจารณาทั้งรูปร่าง และการจัดเรียงของเซลล์แบ่งออกเป็น epithelium tissue ออกได้ดังนี้ครับ simple squamous simple squamous มีรูป แบนเหมือนกระเบื้องเรียงตัวเป็นชั้นเดียว จะพบได้ใน บางส่วนของปอดและไตนะ เนื้อซึ่งประกอบไปด้วย simple squamous epithelium ยังมีอีก3ชนิดซึ่งคล้ายกัน แต่เกิดมาจาก เมโซเดิร์ม เกิดมาจากเมโซเดิร์มนะครับผม แล้วก็ mesenchyme คำศัพท์พวกนี้เราจะต้องไปขยายความนะครับ มีดิกชันนารีค้นหาหรือเราจะค้นหาความหมายจาก Google ก็ได้นะครับผม ก็มีดังนี้ที่เขาพูดไปนะครับก็คือ endothelium mesothelium นะครับ mesenchymal epithelium แบ่งย่อยเป็น3นะครับอันนี้คือเป็นเนื้อเยื่อที่เป็นลักษณะที่เรา ที่ว่าไปนะครับ เรามีเป็นภาพ ที่เราจะพอให้พอเข้าใจถึงลักษณะที่กล่าวนะครับผม อันนี้เกิดเป็นชั้นเดียวนะ อันนี้เป็นเซลล์แล้วก็มี simple squamous เนี่ย แล้วก็ simple cuboidal เป็นหลายชั้น เป็นลักษณะเป็นชั้นๆนะครับผม อันนี้ simple columnus แนวตั้ง ตัวเป็นจุดกลมๆเนี่ยก็จะเป็นเซลล์นะครับเป็นลักษณะแนวตั้ง ภาพลักษณะพวกนี้เราสามารถจะ เช็คและตรวจดูด้วยผ่านกล้องจุลทรรศน์ เท่านั้นนะครับ ลักษณะว่าเซลล์หรือทิชชูเนื้อเยื่อพวกนี้อยู่ส่วนไหนบ้างของร่างกายนะครับผม เนื้อเยื่อทั้ง4ชนิดเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น nervous tissue ก็จะอยู่คลุม สมอง เนื้อเยื่อขาวๆนะครับละออง spinal cord คลุมไขสันหลัง เนื้อ muscular tissue ก็คือเนื้อเยื่อที่หุ้มกล้ามเนื้อ อยู่ตามแขน ผิวหนังกระเพาะแล้วก็หัวใจ แล้วก็ connective tissue ก็จะอยู่ต้นขา ข้อเข่าเนี่ยนะ แล้วก็ tendon มีชื่อ ต่างๆกันถ้ามันหนาขึ้นไปก็เรียก tendon อันนี้จะคุมกระดูกอยู่นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ epithelium tissue นะครับ เนื้อเยื่อบางๆที่ว่าที่ได้เอ่ยมาแล้วเนี่ยนะครับจะปกคลุมลำไส้เอ่ยข้อตามข้อนะครับข้อ อันนี้ก็คือแหล่งที่ อยู่ที่ตั้งของเนื้อเยื่อ ทั้ง4ดูลักษณะครับผม ให้ดูลักษณะว่าเป็นยังไง ลักษณะทั้ง4ของทิชชู่นะครับ Epithelium tissue จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้อันนี้คือเซลล์ มันคุ้มอยู่อย่างนี้ ตะข่ายบางๆนะครับ แล้วก็ nervous tissue อันนี้คือเนื้อเยื่อส่วนที่เป็น ประสาท มันจะเป็นกรอบเป็นผิวของ ประสาท ว่างั้นเถอะแล้วก็ muscle tissue ก็คือ tissue ที่เป็น หุ้มกล้ามเนื้ออยู่ อันนี้คือลักษณะ ให้เห็นชัดเจนว่าลักษณะที่มันต่างกันเราจำเป็นจะต้องมีการจดจำชื่อแล้วก็ลักษณะกว้างๆของเนื้อเยื่อพวกนี้นะซึ่งเราสามารถจะดูได้ผ่านกล้องจุลทรรศน์นั่นเองครับผม